จุดเริ่มต้นของความสำเร็จครับก็คือความเชื่อครับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับล้วนถูกสร้างจากความเชื่อก่อนครับ เชื่อก่อนจึงเห็นผลนะครับ ท่านลองจินตนาการนึกสิครับมีอะไรบ้างครับ พวกเราเดินทางข้ามโลกได้ด้วยเครื่องบินหนักไม่รู้กี่ตันนะครับ เหล็กหนักไม่รู้กี่ตัน เราเข้าไปนั่งในนั้น พาเราบินข้ามโลกได้ ทุกคนครับมันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากความเชื่อก่อน ว่ามันจะสามารถพาคนลอยไปในอากาศได้ถูกไหมครับ ความเชื่อมาก่อนความสำเร็จจึงเกิดขึ้นครับ ความเชื่อมาก่อนจึงได้เห็นผลที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ครับแม้เราจะมีระบบที่ดีขนาดไหนครับ ถ้าเราไม่มีความเชื่อ ความสำเร็จก็ไม่เกิดขึ้นกับเราครับ เราเชื่อไหมครับว่าเราสามารถสำเร็จได้ เราเชื่อไหมครับว่าทีมงานของเราเป็นทีมงานที่สามารถพัฒนาเติบโตได้ เราเชื่อไหมครับว่าบริษัทที่เราทำอยู่สุดยอดมีความพร้อมนะครับที่จะนำพาเราประสบความสำเร็จได้ฉะนั้นทุกคนครับความเชื่อทั้งหมดนี้ครับจะนำมาซึ่งผลลัพธ์เป็นตามที่เราเชื่อนั่นเองครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ทุกคนสำเร็จได้ครับ